ในฐานะที่ salon de beaute ของเราเนี่ยเป็น Beauty Authority นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับหรือเรื่องราวต่างๆ ที่เรานำเสนอเนี่ยก็จะมีความเจาะลึกมีความ insight ซึ่งล่าสุดเนี่ยชัยได้ไปเจอกับนางแบบคนหนึ่งนะครับ ก็คือคุณแอมสุทธิการนั่นเอง ซึ่งคุณแอมเนี่ยก็อยู่ในวงการแฟชั่นนะครับ วงการ beauty มานาน เราไปดูกันว่าเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เธอยังดูสวยนะครับ ยังดูอ่อนเยาว์นะครับ จนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเราต้องติดตามกันครับ พี่อะอยากเจอแอมมานานละ อยากจะมาคุยเป็นงานส่วนตัว
ค่ะ
เพราะว่าแอมก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็ยังดูสวยเหมือนเดิมก็เลยอยากจะมารู้ว่า
เหมือนกันพี่ชัย
โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ก็เลยอยากจะมาแบบ เอ้ยไม่อยากให้แอมช่วยแชร์เคล็ดลับอะไรต่างๆ จริง ๆ แล้วแอมทำในวงการเนี้ยมากี่ปีแล้วอะ
14 ปีค่ะ
14 ปีแล้วเหรอ
14 ปีแล้วค่ะพี่ชัย
เออ
เราเจอทั้งมลภาวะทุกรูปแบบทั้ง
อืม
กินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาทั้งแสงแดดสภาพอากาศเราก็ต้องหา product ที่มันตอบโจทย์กับสภาพผิวของเราซึ่งบางทีเราทำงานนางแบบอะค่ะพี่ชัยเราไม่สามารถที่จะเลือก product ที่จะใช้กับหน้าเราได้ เราก็ต้องหาที่มันแบบเฮ้ยสามารถแบบผลัดเซลล์ผิวขับของเสียออกจากผิวหน้าของเราให้ได้
อืม ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุง
ใช่ค่ะก็คือ antioxidant ก่อนต้องเอาของเสียออกมาก่อนแล้วถึงจะบำรุงไปมันถึงจะใช้ได้ผล
อืม คือเมื่อกี้บอกว่าเราไม่สามารถเลือกได้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก makeup ใช่ไหมที่เราไม่สามารถเลือกได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบำรุงเนี่ยเราสามารถเอา
อ๋อเราก็ต้องใช่ค่ะเลือกได้เลือกได้
มาใช้ก่อนที่จะให้ช่างเขาแต่งได้ใช่ไหมแล้ววันนี้เอามาหรือเปล่า
ได้ค่ะ เอามาค่ะซึ่งก็คืออันนี้ นี่
อ่ะตัวนี้อ๋ออ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเฮ้ยอันนี้ยี่ห้อโซลใช่ไหมแบรนด์โซล
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขามีเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถ antioxidant ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยากได้ของที่มันสามารถขับของเสียจากผิวได้เพราะว่าจริงๆเราชอบเป็นผดตรงบริเวณหน้าผากเยอะซึ่งแอมก็จะใช้ตัวเนี้ยค่ะเป็นประจำพี่ชัย
จริงๆอ่ะพี่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่จะใช้ตัวนี้เหมือนกันมันมีส่วนผสมของทั้งพวกพลอย
ค่ะ
พวกแร่เงินแล้วก็พวกทองคำเสริมจากที่แอมพูดเมื่อกี้นิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ
Hydrocetution เนี่ยก็อย่างที่บอกจะช่วยให้ความชุ่มชื้นด้วยนี่มีเขียนว่า
อื
hydration
ม
มันจะเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์เนี่ยก็ฉีดฟึดๆอย่างเงี้ยนะครับฉีดไปหลังล้างหน้าเสร็จใช่ไหมแอมใช้อย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะจะใช้เป็นเหมือนใช้แทนโทนเนอร์
อ่าใช่เหมือนกัน
ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วก็จะฉีดสเปรย์ตัวเนี้ยพอเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันได้ผลใช่ไหมคะก็เลยมาเจอตัวนี้
อ่ะเฮ้ย
แบรนด์เดียวกันเขาเพิ่งออกใหม่ทาเสร็จปุ๊บนะ
เหมือนกัน
พี่ชายลองเอามือจับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเอามือกดไปที่ผิวอะค่ะมันเด้ง
ใช่ใช่ตอนพี่ลองใช้พี่รู้สึกว่าเอ๊ะคิดไปเองป่าวะเออเขาบอกว่า
ดึงดึง ใช่ไหมคะ
มีส่วนผสมของทองมากที่สุดนะตอนนี้เขาบอกว่าในโลกเลย
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งอะที่เห็นชัดก็คือพวกรูขุมขนตรงเนี้ยค่ะที่มันใหญ่ๆอะมันรู้สึกว่ามันเล็กลงก็เลยใช้สองตัวนี้ตัวนี้
รูขุมขน จากที่ เพราะถ้าใครรูขุมขนใหญ่จะรู้นะว่ามันจะดูเป็นจุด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 ดำๆ
ดูแก่ พี่ชาย
มันดูแก่มันดูแบบแต่อันนี้ใช่เพราะพี่ว่านะอย่างหนึ่งที่มันอาจจะทำให้รูขุมขนเราดูเล็กเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นด้วยใช่ไหมพอให้ความชุ่มชื้นผิวมันเหมือนแบบพอเซลล์ผิวมันอุ้มน้ำไว้ได้เยอะอ่ะมันก็เบียดตัวกันมากขึ้นพอเบียดตัวกันมากขึ้นรูขุมขนก็ดูเล็กลง
อืม ค่ะ มันก็ฟู
ใช่ผิวมันจะฟูมันจะแน่นขึ้นนั่นเอง
มันก็รู้สึกว่าแบบเออมันกระชับ
มากกว่านั้นเนี่ยมันยังมีส่วนผสมที่เรียกว่า Apple Stem Cell เพื่อช่วยในเรื่องของความกระชับเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
Apple Stem Cell เนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่า กักเก็บน้ำไว้ในผิวด้วยแล้วก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นฉะนั้นแล้วก็มันก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์
อ๋อ ใช่เคยได้ยินมาเหมือนกัน
ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่เหมือนเราวางแอปเปิลไว้เด็ดแอปเปิลจากต้นแล้ววางเอาไว้ทิ้งไว้แอปเปิลจะไม่เหี่ยวเลย
ได้ยินมาว่า มันอยู่ได้นานมาก
ใช่ค่ะยกเว้นแต่ว่าเราจะไป
จนกว่าจะ
ตัดมัน
นี่คนนี้รู้จริงนะเนี่ย
<laughs> เอาไม่ได้สิคะพี่ชัยอะไรที่จะมาใช้กับหน้าเราเนี่ยกับตัวเราเนี่ยเราต้องศึกษาก่อน
หาข้อมูล
อ่า ไม่ใช่ว่าใครบอกว่าอันนี้ดีแล้วเราก็ใช้ตามค่ะ
แต่ว่าพี่อ่ะชอบเพราะว่าน้องจากน้องแอมเนี่ยจะคือเขาเรียกว่าเป็นนางแบบในดวงใจของพี่แล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อย่างวันนี้มันยังคุยยังรู้สึกประทับใจว่าเฮ้ยแอมรู้เรื่อง beauty เยอะมากเดี๋ยววันหลังพี่จะต้องมาชวนมาคุยด้วยบ่อยๆแชร์ประสบการณ์แชร์เคล็ดลับกับพี่บ่อยๆนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่ไปก่อน
ได้เลย ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
thank you นะจ๊ะน้องรักสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี